เป็นคนแรกอีกแล้ว ก็ดีค่ะที่ไม่ต้องคิดอะไรเลย แต่มันก็เสียเปรียบตรงที่เราต้องลองผิดลองถูก
Alright. Wow.
สำหรับคนแรกก็
เปิดดีเปิดดี
ทำได้น่าสนใจทำได้น่าสนใจทีเดียว
เขาดีตรงที่เขาทำการบ้านมานะ เขาทำการบ้านมาเลย โออคือดี
มินนี่ออกมาดีมากแรกๆ เล่นแบบกับ prop นู่นนี่นั่นไปไปไปมามาโอ้ยเริ่มเล่นไม่หยุดเลยอะเล่นแบบนานมาก จนแบบว่าเราแบบมินนี่มันจะหมดเพลงมันจะจบแล้วว่า you ยังไม่ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เลยอะ
เพลงจบแล้วรถเพิ่งจะไปแล้วก็ว้าว ก็ทำต่อไม่ได้สนใจอะไรก็ไม่อยากพูดอะไรมากทำไม่ทัน
แต่ก็เหมือนมาเขาจะเล่นเยอะไปหน่อย จนแบบเราเริ่มเห็นว่าแบบเพลงมันใกล้จะจบแล้ว เราก็เลยตะโกนออกไปว่า come on ride a motorbike ขับได้แล้วขับได้แล้วขับได้แล้วนั่นน่าเหมือนนางได้ยินนะแล้วแบบโอเคนางก็แบบรีบมาขับเลย
จะบอกว่ามาคัสเนี่ยดีมากเลยนะ ทั้งหมดเลยนะ มันเป็นเหมือนโฆษณารถจริง ๆอะแล้วเป็นเหมือนโฆษณาแบบอินเตอร์นิดนึงอะเราชอบมาก
Yo Franklin, where you at? นี่รับโทรศัพท์โทรศัพท์อยู่ไหนจ๊ะ
Yo yo bro เฮ้ย <laughs> นี่แบบ <laughs> โทรศัพท์
การที่เราทำโฆษณาการคุยโทรศัพท์หลอกมันทำแบบนี้ไม่ได้ อันนั้นคือเอาไว้เล่นกัน
สิ่งที่ผมคิดนะคือมันจะแบบ flow ลื่นเป็นโฆษณาคือแบบระดับประเทศอย่างเงี้ยครับ แล้วพอผมทำแบบแหลกนู่นติดติดนี่อะไรแบบคือแบบมันพังไปหมดเลยครับ โคตรแปลกเลยพี่
หมวกลืมเอาออกอุ้ยลืมออก ไม่เป็นไรแบบเราออกได้
แต่หมวกกันน็อกจ้ามันเป็นความโกะของนาง
ตรงนี้ดี ตรงนี้ดี ตรงนี้ ตรงนี้ดี ตรงนี้ดี ตรงนี้ดี
ชมพูเหมาะกับ commercial มากเลยอะ
แต่พี่ชมพูลืม lip sync มัวแต่เต้นเล่นกับเพลง
ทำไมลูกไม่ lip sync ลูกเอ๋ยแม่บอกให้ดูว่าโจทย์คืออะไร
โอ้ยพลาดมากเซ็ง
น้องดีขึ้นนะ ดีขึ้นเยอะมาก มนตรามีความเต้นแบบเฉียวๆ เท่ๆ ซึ่งเรารู้สึกว่าน่าสนใจ
ตอนยืนนี่คิดเลยผู้ชายพาหนีเที่ยว แบบ
ทำออกมา เราว่าดีเหมือนกันนะ
ผู้หญิงเนี่ยคืออีฟเป็นหนึ่งคนที่เหมาะมากกับแบรนด์ แต่ว่าอีฟทำท่าทางออกมาดูยังไม่ smooth เท่าไหร่
คือนางเต้นไม่เป็นคือเราอะเข้าใจเอ็นดูนางก็เต้นเอ๊ะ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 นี่นะอะไรแบบเงี้ยบ้าง
ก็สนุกนะวันเนี้ยก็ไม่ได้รู้สึกแบบว่าแย่อะไรขนาดนั้นนะแต่อาจจะลืมแบบ lip sync อะ อีว่าอีฟลืมตรงนั้นไปนิดนึง
รายชื่อดังต่อไปนี้ ก้าวมาด้านหน้าครับ เชิญครับ